เมื่อสิ้นเสียงแห่งศึก พระรามได้ส่งคนไปพานางสีดาออกจากสวนอสโกรัน ท่ามกลางเปลวแดดอ่อนของกรุงลงกา นางสีดาผู้มั่นคงยืนตรงต่อหน้าพระราม แววตาเปี่ยมด้วยรัก แต่เต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ หลังสิ้นเสียงศึก กรุงลงกาเต็มไปด้วยซากอสูรและฝุ่นควัน พระรามยืนเด่นอยู่กลางสนามรบ ดวงตาเศร้าเจือด้วยความลังเล เขาพิชิตศัตรูได้แล้ว แต่นางสีดายังมิได้คืนสู่อ้อมกอด ท่ามกลางความเงียบสงบหลังศึก เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น นางสีดา ผู้สูงศักดิ์และบริสุทธิ์ย่างกรายออกมาจากสวนอสโกรัน ดวงหน้างามสงบแต่เปี่ยมด้วยความเศร้า พระรามทอดสายตาไปยังนางผู้เป็นที่รัก แต่แทนที่จะโผเข้าอ้อมแขน กลับกล่าววาจาเคร่งขรึม ขอให้นางพิสูจน์ความบริสุทธิ์ต่อหน้าสาธารณชน นางสีดาไม่กล่าวโต้ตอบแม้ถ้อยคำเดียว แต่กลับยิ้มเศร้าอย่างมั่นใจ และเดินเข้าสู่กองเพลิง เปลวไฟลุกโชนท่ามกลางสายตาผู้คนทั่วลงกา เมื่อไฟมอดลง สิ่งที่ปรากฏคือ หญิงงาม ผู้เปล่งประกายงดงาม ยิ่งกว่าเดิม ราวกับเทพธิดาผู้บริสุทธิ์ สวรรค์และปฐพีต่างสรรเสริญ พระรามกลั้นน้ำตาไม่อยู่ วิ่งเข้าโอบกอดนางสีดาด้วยความรักและสำนึกผิด สงครามจบลง และหัวใจทั้งสองก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง คติธรรม ความรักที่แท้จริงต้องผ่านบททดสอบทั้งจากภายนอกและภายใน ความไว้วางใจ ความบริสุทธิ์ และความเสียสละ คือเครื่องพิสูจน์หัวใจ